เฮ้ย ช่อนอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่อนอีกแล้วไอช่อนอีกแล้ว ปลาคอเข่าอีกแล้วครับ โอ้อันนี้ก็เขา ยืนเรื่องทอไม่ค่อยถนัด อันนี้ก็เขา โอ้ โอ้ มาแล้วพี่น้องเอ๋ย มันนี่ตัวที่สองแล้วครับปลาคอเฮา นี่ครับตัวแรก ตัวแรกตัวนี้ ตัวที่สองเมื่อกี้นี่ หมานหมาน ครับสวัสดีครับ มันนี้ก็มาพอกันอีกคือเก่านะครับมื้อนี้ เล่นน้ำครับเล่นน้ำมายกย่อครับ มาหาปลา นะครับเบิ้งเดี๋ยวผมจะให้เบิ้ง พี่พี่น้องเอ้ย จากมื้อนั้นมาแถวนี้มีแต่หินนะครับเบิ้งตอนนี้มีแต่น้ำบาดที่นี่ น้ำขึ้นหลายครับก็เลย สิมาผู้ผลใส่มอง ปกติอยู่ชายฝั่งครับ น้ำฝนมันตกเมื่อคืนเนาะ ผมเลยอยู่ข้างนอกผมเบิ้งมองผมยืนก็มีแต่ปลา จังสามารถลุ้นน้ำกันได้ครับเด้อ อ่ะน้ำขึ้น หลายนะครับเพื่อมันได้น้ำฝนไหมเพื่อมันถึกเอาเดี๋ยวสิลองเบิ้งครับ เอาเลยเด้อเลยเด้อ อืบ เอามื้อนี้เฮานำมากอะเป็น อุ้ยมีตัวน้อยๆออก หกเส้นนะครับนี่ หกเส้น แปดศอก อ่ะบาทแรกว่าเป็นยังครับ นะรอบบาทไหม มาแล้วครับ ไอปลาบูปลานิล อืม มานมานมาน โอ้ เกือบมาเลย โดดนะครับปลาคอ ปลาคออีกแล้วกับปลานิลปลาบู ปลาหมอครับ โอ้ยแม่งไงเลย มาเนี่ยมาเนี่ย หมอ ปลานิลครับ โอ้ปลานิลใหญ่ ปลามันได้น้ำไหม มันมันมัน โอ้น้ำลึกครับ ปลา ใส่สัง อืม ถอยเงาโพ้นครับ ยืนฟังบ่ได้น้ำลึก โอ้ปลาหน่อย หมานบ่ปึ๊บ เฮ้ย ช่อนอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่อนอีกแล้วไอ้ช่อนอีกแล้ว ปลาคอเข่าอีกแล้วครับ โอ้อันนี้ก็เขา ยืนเรื่องทอบ่ค่อยถนัด อันนี้ก็เขา โอ้ โอ้ย เกี่ยวน้ำ เกี่ยวน้ำไปน้องเอ้ย โอ้ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ใหญ่กว่าตัวที่แล้ว เอาใส่กระชัง โอ้ยกระชังเขาอยู่ ผมยางมา โอ้หมานหมาน นี่ครับขายองย่อเฮา เดาพอถือครับ ขยันยกเอา นะครับ ใส่กระชังกัน กระชังเฮาอยู่นี่ มาแล้วพี่น้องเอ๋ย มันนี่ตัวที่สองแล้วครับปลาคอเฮา นี่ครับตัวแรก ตัวแรกตัวนี้ ตัวที่สองเมื่อกี้นี่ หมานหมาน เข้ามาอีกบ่ อืม อึ๊บ เป็นยังครับ ได้มั่งบ่ได้มั่ง ขยับทีละนิดทีละนิดเอา ลงไปคือเก่าครับ นี่พี่น้องน้ำมันลึกครับผม ขั้นสะดุ้งแทบมิดมันมิดน้ำเลยนะครับ ครับมิดน้ำเลยน้ำมันลึก อะไรครับปลานิ่นปลานิ่น อืม ไปเอาไป โอ้ งามงามครับ เอาไปใส่กระชังเก่าหมานอยู่ครับพี่น้องเลย ตัวกำลังกินหมานคือเก่าครับ ปลาคอกระโดด บ่ได้กระช่างมากนะครับกระใส่ตา ถุงปรุงกับขวดเน่า ปกติผมจะมีกระช่างมาก โอ้ยพี่น้องเลย มานบ่ โอ้ย ยับไปครับ ขยับไปทีละน้อย เพื่อปลามที่เข้ามา อยู่ใต้ท่อครับแต่น้ำมันลึก ยังลอยอยู่ ถ้ามันแนบกับหน้าดินมันจะดีเนาะครับนี่มันยังลอยอยู่น้ำมันลึก ไปน้องไอ้ ขึ้นแล้วครับ เก็บของแล้วกลับบ้านมันมันมัน ให้พี่น้องเบิ่งป่า อืม คัก โอ้หมานอยู่ครับ เนาะพี่น้อง คุณครับ หมานหมานหมาน ก็ได้อยู่ได้กินครับ งานเนาะ ถือว่าโอเคอยู่ครับหมานอยู่ ไป พอกันไหมครับผมจังไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะ